เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย GPX LEGEND 250 Twin Mark II นะครับลูกค้านะ คันนี้สวยๆเลยนะฮะเดิมๆเลยนะฮะชุดสีนะเป็นสีดำเงาสวยๆแบบนี้เลย เครื่องยนต์ 250 cc ระบบหัวฉีดนะ คันนี้ได้มาเป็นท่อเดิมโช้คเดิมจากโรงงานเป็นโช้ค YSSG Series นะครับมีกระจกติดปลายแฮนด์แต่งมาให้นะฮะสวยๆเลยนะฮะล้อเป็นล้อแม็กนะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบพร้อมใช้งานครับลูกค้านะ ไฟหน้า LED นะฮะรถสวยๆมีทรงมาให้แล้วนะครับผมเท่มากๆเลย เครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบนะครับผมอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับผมร้านเราตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะรถพร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะครับผมเจ้าคันนี้นะลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ 14,000 โลนะครับผมเรามาฟังเสียงท่อเดิมจากโรงงานกันหน่อยนะฮะสตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยครับผม อันนี้เป็นท่อเดิมนะ ประมาณนี้เลยนะครับ เจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ